ทีมงานก็โทรมาบอกว่าพี่ที่พัทยามันมีร้านหนึ่งมันดังมากตอนนี้เป็นกระแสสุดๆร้านหมึกหอมเกยตื้น
ว่า ดังมาก ใช่ หมึกหอมเกยตื้น
หนึ่งสองสาม
โอ้ my god ขอถ่ายรูปได้ไหม
ไม่สิลูกไม่สิลูกโอ้โห
เมนูอันนี้นะ
บอกได้เลยว่าตื่นเต้นมากเลยอะ
หมึกหอม
หมึกหอมอันนี้คือพระเอกของเขาเลย หุงหนวดแบบ
กรุบ กรุบโคตรเด็ดรายการนี้เป็นความสามารถของลิ้นพวกเราสองคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม อร่อยเด็ดเข็ดดอยเด็ดเข็ดดอยอยู่ที่ไหนจะตามไปชิมแซ่บแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย คือวันนี้นะบอกเลยว่าเรามาเที่ยวพัทยา
อืม
ทีมงานก็โทรมาบอกว่าพี่ที่พัทยามันมีร้านหนึ่งมันดังมากตอนนี้เป็นกระแสสุดๆร้านหมึกหอมเกยตื้น
ว่า ดังมาก ใช่ หมึกหอมเกยตื้นเอาจริงๆตอนแรกก็เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนแต่ว่าอะไรรู้ไหมไม่คิดว่าจะโอ้โหคนเยอะโด่งดังอะไรขนาดนี้แล้วดีนะที่เราจองไว้นอกเหนือจากจองเอาไว้เราส่งจ๋ามาตั้งแต่เช้ามาดึงบัตรคิวเอาไว้นะ
อืม อะไร เออ เขารับบัตรคิวตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งเพื่อที่จะได้กินคิวแรกคือบ่ายโมง
เออ ครัวเปิดบ่ายโมงนะครับผมและใครที่ไม่ได้จองนะที่มันรอนะทางเจ้าของร้านต้องยกมือ
กลับค่ะ
นี่ไงเห็นไหม
นี่ไงกลับ
เออทางเจ้าของร้านนี่ยกมือไหว้ยกมือไหว้ยกมือไหว้ขอโทษแบบนี้เพราะว่าต้องรออย่างต่ำเลยคือสามชั่วโมงโอ้โหสุดยอด
ไอรอคิวอ่ะอาจจะรอได้นะสามชั่วโมงแต่รอไปแล้วไม่ได้กินปลาหมึกอ่ะเพราะว่าปลาหมึกมันโดนจองหมดแล้วไง
เอามันก็ แล้วอันนั้นมันไฮไลท์ของเขาไงคือพ่นดูหลังคาหมึกเต็มหลังคา
พี่เขาจะตกหมึกให้ดูนะอ๋อเริ่มต้นตั้งแต่ร้อยห้าสิบจนถึงประมาณแปดร้อยห้าสิบเหรอนะ
ใช่ครับแต่วันนี้มีใหญ่สุดประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบครับผม
อุ้ยหนูขอดูระหว่างแบบตัวเล็กกับตัวใหญ่ได้ไหม
นี่
โอ้
ตัวนี้จะเป็นตัวเดียวพิเศษตัวนี้หนึ่งพันสองร้อยบาทครับผม
อ๋อตัวนี้พันสองโอ้
ครับผม
ใหญ่มาก
ตัวเล็กตัวใหญ่อันไหนอร่อยกว่ากัน
สามร้อยครับ อ่าตัวเล็กก็จะกรอบนิดหนึ่งครับตัวใหญ่ก็จะเหนียวนิดหนึ่งครับประมาณนี้ครับผม
อ๋อ อ๋อตัวเล็กจะกรอบตัวใหญ่จะเหนียวถ้างั้นเอากลางๆค่ะ
ใช่ครับผม กลางๆนะครับ
ได้เลย
บอกไว้ก่อนนะครับ
ว่า
ระวังน้ำหมึกกันด้วยนะครับ
น้ำหมึกคือไอ้ดำๆที่มันจะผุดออกมาเหรอ
ใช่ครับผมหนึ่งสองสาม
อะไร
ประมาณนี้
พูดตรงๆตอนแรกที่บอกระวังก็เอ้ยนิดนึงโอ้โหไม่ใช่แค่เราที่ตกใจไอ้หันไปดูรัชชานนท์
นี่นะฮะตรึม
เอ็นดู
เจอหมึกเต็มเต็ม
เราจะตัดชีพจรเขาอย่างเร่งด่วนนะครับอันนี้สีอะไรครับน้ำตาลใช่ไหมครับมีตัดนะครับตุ๊บ
น้ำตาล เฮ้ย
ขาวเลย
เฮ้ย ตัดปุ๊บมันจะเป็นสีใสเลย
ใช่ครับผมเราจะวัดไซส์นะครับตรงนี้นะครับจากปีกความกว้างอยู่ใน rate สามร้อยบาทครับผมประมาณนี้ครับผม
อ๋อ ถ้าเกิดว่าปีกกว้างยาวแค่ไหนก็ดูราคาตรงนั้นอ๋อเห
ใช่ครับผม
อันนี้คือเวลาเขาตายปุ๊บเขาก็จะไม่รู้สึกตัวไม่ปล่อย
รออันนี้คือตัดไป
ใช่ครับผม
ไม่หลั่งสารอะไรที่มันไม่อร่อยออกมา
ใช่ครับผม
เฮ้ย เอาดีๆว่าเจ๋ง
ตื่นเต้นมากไม่เคยเห็นมาก่อน
คือไม่เคยเห็นไง หนูอยากรู้ซาชิมิปลาหมึกใช่ไหม มีอะไรอีกที่มาแล้วหนูต้องกิน
กุ้งครับผมกั้งกระดานปลาซาซิมิเป็นปลาไทย
กุ้ง ปลาไทยซาชิมิ
ใช่กั้งกระดานซาซิมิได้แล้วก็ burn ไฟได้ครับเป็น
บ้าบอ
จริงๆครับผมเมนูอย่างอื่นเดี๋ยวน้องจะพาแนะนำไปนะครับ
โอเค โอเค
อืม
อยากให้ลูกมาดู
เอาจริงๆเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยที่แบบว่ามากินปลาหมึกมานั่งตกแบบนี้แล้วระวังน้ำหมึกออกนิดนึงนะครับ
อันนี้คือ
อันนี้คือหมึกสายเราไปทำน้ำมันงาเราจะกินตรงหนวดเขาอย่างนี้เราจะหั่น
อันนี้ที่มันกินไปแล้วมันเหมือนหนีบหนีบเหมือนหมุบหมุบตรงลิ้นใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับผม
อ๋อ
โอ้ยดูดิมันมันยืน
อันนี้ขายยังไงจ๊ะเอ้ยเอ็นดู
ตัวละห้าสิบบาทเองครับ
ห้าสิบบาทเองแล้วตัวใหญ่อะคะ
แล้วครับผม ตัวใหญ่วันนี้เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ
อ่ะหนูถือมาพี่
มีตัวใหญ่ด้วยเหรอ
โอ้ใหญ่มาก ตัวนี้เท่าไหร่คะพี่
สองร้อยบาท
ตัวนี้สองร้อยเฮ้ย
มันกัดได้ไหม
ว้ายโอ้ my god ขอถ่ายรูปได้ไหม
ไม่สิลูกไม่สิลูกไม่สิลูก
เอา
เอาเอา
อันนี้คือสองร้อย
เดี๋ยวไปให้เชฟแร่ด้านโน้นนะครับ
เอ
อ๋อเดี๋ยวไปดูเชฟแรกกันดีกว่าเชฟแรกนี่คือเขามาจากประเทศอะไรครับเชฟแรกฮะ
อ เขาเป็นคนแรก
อ๋อเป็นคนแรกนั่นเอง
นี่นะคือหมึกเมื่อกี้ของเราใช่ไหม เดี๋ยวเขาจะมาแล่ซาชิมิสดสดใครว่าไม่สดเดี๋ยวดูนี่สดมาก
อืม
ดู วันหนึ่งพี่ว่าพี่แล่ปลาหมึกสักประมาณกี่ตัว
เกือบถึงร้อยกว่าตัว
ร้อยกว่าตัว ส่วนฝั่งนี้เป็นแผนกหนูอยากรู้ว่าอย่างนี้คือเขาต้องซื้อซื้อเป็นเซตหรือว่ายังไง
เป็นปลาไทย
ถ้าบางคนอยากทานแบบหลายๆอย่างอะครับ ก็แนะนำเป็นเซตครับ
อยากลองชิมหลายๆอย่างเซต
อ๋อ
ใช่
แบบนี้เท่าไหร่ครับ
แปดร้อยครับสี่อย่าง
แปดร้อยโอเคมาก
ถ้าเป็นสามอย่างจะหกร้อยครับ
ถูกมาก
สามอย่างจะหกร้อย
เอางี้เวลาเราไปกินซาชิมิหรือว่ากินเป็นเอ่อข้าวปั้นอะ
เออ
ถ้าถูกๆก็เจ็ดสิบบาทถ้าราคาปกติก็ประมาณร้อยหนึ่ง
เจ็ดสิบบาท อันนี้คือได้หลายคำ
อันนี้คือทั้งถาดเนี่ยแปดร้อยบาทอันนี้ burn burn ปกติเรา burn เก่งไหมครับ
ก็ก็ต้องก็ต้องแล้วแต่รุ่นครับ
แล้วแต่รุ่น
อย่างพี่กายน่าจะเซียนครับ
เดี๋ยวหลังพี่ไปสอนโอ้โห
เมนูอันนี้นะ
บอกได้เลยว่าตื่นเต้นมากเลยอะ
อันนี้ปลาหมึกสายเออ
ปลาหมึกสายมีหัวกลมๆแล้วมันเดินเดินได้อะที่เอามาแปะหน้ากายตะกี้เนี้ย
จานนี้คือสามร้อย
เออ
ดมดิ
อุ้ยน้ำมันงา
อันนี้คือเรานั่งหน้าบาร์นะ
เออนั่งเออเรานั่งหน้าบาร์ ดอยคือดอยนะบอกเลยนะ
อืม
ดอยคือดอย
บางตัวคือเหนียว
หืม
น่าจะเป็นไอตัวที่มันใหญ่อะที่พี่เขาบอกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ลองดู เฮ้ยมันยังไม่ตายเฮ้ย
อุ้ยอันนี้น่าจะตัวใหญ่ อุ้ยกลิ่นน้ำมันงา
อื
คือถามว่าสดไหมสดแต่ต้องสั่งต้องกินดีๆว่าอันไหนคือตัวเล็กเพราะมันจะมีบางอันที่มันรู้สึกเหนียว
ม ชอบแบบ
มันกรุบมาก
กายชอบความที่มันเหนียวนี่แหละมันงึบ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 นี่เอาจริงๆว่าเป็นคนชอบน้ำมันงาอยู่แล้วมันหอมน้ำมันงาและพอปลาหมึกมันสดเนี่ยมันแทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะคือเขาก็ไม่ได้ปรุงอะไรนะ
อืม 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 หนูว่าเขาไม่ได้ปรุงเยอะมันคือใส่น้ำมันงาแต่ประเด็นมันคือวัตถุดิบเขาที่เป็นปลาหมึกมันดีดีมาก
วัตถุดิบ ดีมาก
ดีมาก
ดีเกิน คือสองร้อยบาทห้าสิบบาทห้าสิบบาทรวมจานนี้สามร้อยบาทเนี่ยเวลาเราไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นนะ
สามร้อย อืมนิดเดียว
จี๊ดหนึ่งเท่าไหร่สามร้อยยังไม่
สามร้อยยังได้ อืม
เสี้ยวของอันนี้เลยเด็ด เด็ด
ดี
ดีมาก
อ่ะอันต่อไปเป็นหมึกหอม
หมึกหอมอันนี้คือพระเอกของเขาเลย
วันนี้เราเอาไซส์กลางมาสามร้อยบาท
ใช้การสามร้อยวันนี้ใหญ่ที่สุดคือ หนึ่งพันสองร้อย บาท
เขาบอกว่าทีเด็ดมันอยู่ที่ตาถ้าไม่กินตาเนี่ยนะคือมาไม่ถึงก่อนกินตาเอาเนื้อก่อนไหม
เหมือนมาไม่ถึง เอาเอาเอา เอาเนื้อก่อน
จิ้มซีฟู้ดนิดนึง
ซีฟู้ดเหรอพี่กายจะลองเป็นโซยุกับวาซาบิ
โอ้ my god รัชนนท์ รัชนนท์หวาน
แบบ หวานมาก
ความเหนียวถ้าพูดถึงสองปลาหมึกนะความแตกต่างคือ
อันนี้
หมึกสายเมื่อกี้เนี่ยนะจะเหนียวกว่า
เออกรึบกว่า
ส่วน ส่วนหมึกหอมเนี่ยนะมันจะไม่เหนียว
จะ
มันจะนุ่มยุบยวบ
เฮ้ยมันสดมาก
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือใช่มาก
นี่ช่วงตัวแล้วช่วงหนวดล่ะบอกเลยว่าไซส์กลางเนี่ยตอนนี้กำลังดีแต่เราไม่รู้ว่าไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่อ่ะมันต่างกันขนาดไหน
อันนี้ เขาบอกว่ายิ่งใหญ่มันจะยิ่งเหนียวไงแต่อันเนี้ยไม่เหนียวเลยนะพูดตรง
เล็กแล้วกรอบใช่ไหมอันนี้ไม่เหนียวเลย หหนวดแบบอืม
กรุบ
อืมอืม
กรุบเฮ้ยเธออร่อยมากเลยอะ
อืมอย่างนี้เลยอ่ะ ดีมากอ่ะดี
มาแล้วต้องกินนะไอเมนูเนี้ยมันคือชื่อเมนชื่อร้านเขาเลยอะ
ต้อง ใช่
หมึกหอมเกยตื้นคือมาแล้วต้องกินหมึกหอมแบบ
แล้ว การตกของเขามันแบบมันน่ารักด้วยอ่ะแล้ว
ถึงเวลาที่เธอต้องลองตาแล้วล่ะอือ อุ้ย กรอบแล้วเมื่อกี้กรอบแล้ว
อร่อย
บ้า
อร่อยมาก
บ้า
ไม่เคยกินตาปลาหมึกครั้งแรกในชีวิตข้างในมันเป็นมีน้ำน้ำเลยแล้วข้างนอกอ่ะเหมือนกินข้อไก่ทอด
อืม คอไก่ทอดไปอีก
กรึบงึบกรึบไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงจองกันแบบไม่รู้นะคือ
มีเป็นร้อยตัวก็หมดเนี่ย
กำลังอยากจะบอกว่าเอ้ยสมมุติว่าเราไปซื้อปลาหมึกจากท่าเรือมาแล้วมันสดๆแบบนี้แล้วมาหั่นมันจะอร่อยแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
อืม อืม แหมไม่อย่างนั้นทุกร้านก็ดังหมดแล้วไหมมันอยู่ที่แหล่งวัตถุดิบเขาดีมาก
ก็นั่นน่ะสิ อืมดีมาก
ราคาขึ้นอยู่กับไซส์ของปลาหมึกบอกเลยว่าจานนี้
ไซส์ เด็ด หอยมะระ
เซตละสองร้อยห้าสิบทั้งตัว
ทั้งตัวเลยนะแค่สองร้อยห้าสิบบาทเอง
เยอะขนาดนี้นี่คือตัวเดียวนะเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ
โอ้มันดูเหมือนมันจะตัวใหญ่มากเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะนี่ข้างในนี่คือแบบแน่นมากอ่ะเขาไม่ได้ใส่ผักอะไรข้างในให้มันหนานะ
มันจะเหนียวเหนียวไหม อื มอ๋อมันเป็นแบบนี้
อืม
มันแน่น
มัน มันแน่น
แล้วกัดปุ๊บมันขาดเลยอธิบายไงรู้ไหมมันไม่เด้ง
มันไม่เด้ง มันมันไม่เหนียวมันแน่นแต่ไม่เหนียว
มันแน่น เออ
เออมันจะแบบเออคล้ายๆผลไม้หรืออะไรสักอย่างอะกรอบ
มันเนื้อแน่นแล้วกรอบเลย
สดมากอะ อร่อยมาก อืมบางส่วนมันจะกรึบ
อืม
เนี่ย
เหมือนเป็นเอ็นเอ็น
อืม
อารมณ์เหมือนเอ็นแต่ไม่เหนียว
มัน อืม
ไม่รู้จะให้ดอยยังไง อันนี้พูดตรงนะ
มันดอยไม่ได้
มันดอยไม่ได้เลย
มันดอยไม่ได้เพราะมันสดมากเพราะฉะนั้นในเมนูนี้ราคา
สองร้อยห้าสิบบาทหอยมะระ
หอยมะระหนึ่งตัวนะ
หมึก
เด็ด เด็ด ไก่เด็ดต่อมาคือหอยจอบพะลุหอยจอบคือหอยที่เปลือกมันจะเป็นแบบนี้อย่างนี้มันจะมาเป็นแบบนี้แต่มันจะติดก่อนพอเขาเป่าไฟเสร็จปุ๊บเขาจะอ้าอ๋อ เราจะกินแค่เอ็นของมัน
อ๋อเหรอ
ส่วนตัวของมันเนี่ยเราทานไม่ได้เส้นเมาเขาก็จะเก็บเส้นเมาเอาไว้เนี่ยไว้กินตอนปิดร้าน
อ๋อเหรอนั่งหลังบาร์ เอาไว้กินเอง ตอนปิดร้านเนาะเอาไว้กิน
อ่าเขาก็ เฮ้ยเมาแล้วนะเมาหอยไป
<laughs>
เมาหอย
ตัวนี้นะ เหมาไปเลยห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
จะกินสองตัวร้อยสามตัวร้อยห้าสิบตัวละห้าสิบบาทบอกเลยหูใหญ่เบิ่มเริ่มดูจากหน้าตามาแล้วมันน่าจะนุ่มๆหรือหนึบๆวะอ่ะ
มีความรู้สึกว่ามันจะคล้ายๆกับพวกสแกลลอปหรือเปล่า
สแกลลอปคือหอยเชลล์
เออ
อื
อืม
มคนละอารมณ์กับหอยเมื่อกี้
ใช่อันนี้คือขาดง่ายไม่แน่นเท่านุ่ม
นุ่ม นุ่มเอ็นดู อันนี้บอกเลยว่าอร่อย
แล้วกินแบบสบายๆอ่ะ
อ่ะมามามาเด็ดเด็ดเด็ดบอกเลยเด็ดเด็ดเด็ด
เด็ดเด็ดเปลี่ยนจากหอยมาเป็นปลาบ้างดีกว่าเพราะที่นี่เนี่ยเขาเน้นเอาปลาไทยมาทำเป็นซาชิมิ
ซึ่งดีเพราะว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับปลาไทย
เพิ่ม ถูกต้องเพราะปกติปลาหนึ่งตัวเนี่ยเราขายกันอ่ะไม่กี่ร้อยบาทเองอ่ะบางทีบางตัวไม่ถึงร้อยด้วยอ่ะ
อืม ใช่ จานนี้บอกเลยว่าแปดร้อยบาท ปลาสามชนิดอะก็หกร้อยอันนี้เราสี่ชนิดเลย
อ่า หกร้อย สี่ชนิดอ่ะชนิดแรกก็คือจะมีปลาอินทรีนะ
อันนี้โฉมงาม
ส่วนของด้านนี้นะจะเป็นน้ำดอกไม้แล้วก็ตะคองเหลืองอ่ะเราก็มีหนังมาให้ด้วยก็คือมีหนังของอินทรีแล้วก็มีหนังของโฉมงามพี่พี่ชื่ออะไรพี่
ผมอะครับ
พี่นั่งเลย
ชื่อนุกครับ
นี่ถ้าเกิดว่าอร่อยหนูจะบอกว่าเด็ด
เออ
ถ้าไม่อร่อยหนูจะบอกว่าดอย
ผมบอกว่าดอย
เด็ดนี่ยังเจ้าของร้านได้ไหม
เอ้
ยังไม่ได้ลอง
อ้าวยัง
ยยังไม่ได้ลองยังไม่ได้ลองคือมันต้องสั่งเยอะขนาดไหนอะวันหนึ่ง
ไง ยังไม่ได้ลอง
อ่าแล้วแต่เรือขึ้นมาครับ
อ๋
อ๋อ
เรากำหนดไม่ได้หรอกว่าวันนี้จะเอามากเอาน้อยแต่แล้วแต่ว่าของในทะเล
อ อ่า
อย่างปลาเงี้ยเราเราสามารถว่าวันนี้เราเอาปลาอะไรเราสั่งได้แต่ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัว
อ๋อเหรอ อ๋อ
ใช่
แต่ว่าหนูได้ข่าวมาว่าตอนแรกอ่ะไม่ได้เป็นร้านอาหารเป็นเป็นรถกระบะ
ไม่ไม่ เป็นรถกระบะ
ขายอยู่หลังรถกระบะแล้วอยู่ดีทำไมมาเปิดร้านอาหารอ่ะ
ใช่ครับ คือเหมือนโดนคำดูถูกอะพี่ผมอยากทำหมึกเป็นๆขึ้นมาบนมันบกให้คนที่แบบเมาเรือกิน
เออ เออ
อืม
แต่ด้วยความว่ามันไม่ได้หรอกน้องมันยากทุกคนจะพูดอย่างเงี้ยมันยากเอาลองเลยสองคนกับแฟนแฟนก็บอกว่าแรกๆมาก็เจ๊งนะครับ
จริงเหรอ
อ๋อมันตายง่าย
เราก็หาวิธีของผมมาจนจนจนมาว่าตอนแรกผมขายที่อ่าท้ายรถใช่ไหมแล้วทีนี้เราเจอปัญหาคือหมึกอ่ะมันพ่นใส่ลูกค้า
อ่ะเมื่อกี้ไง หนู
เออ
อ่าแต่แล้วพี่ลองคิดดูถ้าอยู่ทางถนนนะเวลาพ่นอ่ะมันพ่นออกถนน
ไปยืนอยู่ อ่ามันก็ไปเลอะ
เออ
เป็นรถคนอื่นเขา
รถเลอะคนชาวบ้าน
อ๋อ
ใช่ก็เลยเข้าไปขายที่เทพประสิทธิ์แล้วทีนี้อ่ะอ่าพี่คนหนึ่งเขาบอกเขาอยากกินมากเลย
อืม
ผมบอกผมบ้านผมไม่มีอะไรเลยนะพี่
อืม
อื
น้องจะแล่ยังไงก็ได้แต่พี่ขอปูเสือนั่งกินก็พอก็ได้
เออ
ก็แบบอยากมาก็มา
เออ
อืม
แต่เห็นรถที่เขามาจอดอ่ะมันเป็นรถหรูไง
อืม
อืม
เอาเฮ้ยคนระดับนี้จะมานั่งกินแบบปูเสือบ้านเราเหรอ
เออ
ก็มีถังน้ำแข็งเงี้ยสองใบ
อืม
เออ
ก็ดึงมาให้เขานั่งเขาก็นั่งกินกันเขาบอกเออเนี่ยน้องบรรยากาศบ้านน้องมันก็บ้านสวนมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ
เออ
เออ
เฮ้ยลองคิดเงี้ยเล่นอย่างเงี้ยไม่ต้องไปตลาดก็ได้ลองซื้อแค่มาสักสามตัวเนี่ย work ครับ
ก็เลยเป็นอย่างนี้เลย
เป็นแบบนี้เลย
ผ่านมาแค่เจ็ดเดือนเท่านั้นเขา renovate ไปแล้ว
เป็นร้านอาหารจริงจังผมได้ข่าวมาเปิดแล้วมันดังขนาดนี้แล้วคุณจะปิดทำไมอ่ะ
ตอนที่โทรมา
อ่าฮะ
เออ
บอกว่าโอ้โหไม่ไหวแล้วอยากจะปิดละ
น้อยใจอะไรสักอย่างหนึ่ง
พอคนเข้ามาเยอะเนี่ยอย่างบางคนอ่ะเขาก็จะบอกเอ้ยทำไมร้านเนี้ยช้าคอนเซ็ปต์ผมมาคืออยากให้อาหารไทยเนี่ยออกมาดีบางท่านที่รอไม่ได้
เออ
เขาก็จะว่าเราทำไมทำไมต้องมีระบบทำไมต้องมีบัตรคิวก็
มันทำงานแล้วมันก็โดนเหมือนคนติติงนู่นนี่นั่น
เราก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดอ่ะ
ถ้าอยากรับประกันว่าได้กินแน่นอนเนี่ยคือ
โทรให้ติด
โทรให้ติดหนึ่ง
ติดสองคือ
สองคือ มาแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งเพื่อมารับบัตรคิว
เออ
ปลาลองยัง
กินไปแล้วนี่ไงเดี๋ยวจะชิมตรงนี้เลย
นี่กำลังจะกิน แนะนำมาไหน
เมนูที่หายากที่สุดในร้านผมนะ
อ่า
มันมีตะคองกับแซ่กำ
ตะคอง
ตะคองคืออันนี้
ตะคองคือนี้
อ๋ออันนี้
อ่า
แล้วก็ปลาแซ่กำแต่ถ้าถ้าถ้ามาโหกอีกจะเป็นตะคอก
ปากกูอยู่ได้อย่างเงี้ย
ใจเย็นใจเย็น
นี่คือ
มันหายากที่สุดเหรอในบรรดาสี่ปลานี้
มันไม่ได้หายากมันมีมาตลอดแต่ความที่หายากคือความสด
อ๋อ
ที่ได้วันต่อวัน
ปูมันก็
คำแรกคือสดมาก
บ้าบอ
อันนี้คือสดๆหรือว่าเอามาบ่มอะไรก่อน
อันนี้บ่มแล้วต้องบ่มหนึ่งวันครับอย่างน้อย
ยังไงก็ต้องบ่มหนึ่งวันอ่ะหลายๆคนเข้าใจว่าซาชิมิเนี่ยตกมาปุ๊บหั่นปั๊บไม่ใช่นะต้องบ่มก่อน
ต้องบ่ม ไม่ใช่ ได้ได้เหมือนกันแต่เป็นบางชนิด
อ่
อืม
ไม่ได้ได้ทุกชนิด
า ขอลองอันนี้ก่อน
อ่ะ อันนี้น้ำ
อ่าครับ
น้ำดอกไม้
ดอกไม้เหมือนปลากระพงเนาะดูจากหนักเนื้อแล้ว
เออสีมันเหมือนปลากระพง
อืม รสชาติก็คล้ายๆปลากระพง
อืมแต่มันมีความหนึบกว่า
แต่มันมีความหนืด
อ่า
มันเหมือนเอ็นเนาะเอ็น
เออมันมีเอ็นแทรก
ใช่ครับ ผมจะไลฟ์สดตลอดจะไม่ค่อยถ่ายวิดีโอ
เข้าไปดูในเพจอะไรอ่ะ
หมึกหอมเกยตื้นพัทยาครับ
อ่าชื่อร้านเลยอืมอันนี้อะไรอ่ะ
ชื่อร้านเลย
อินทรีดีมาก
อินซี
อ่านี่
อันนี้คือ
น้ำมันงานิดนึง
เอ่อ
รู้ไหมทำไมต้องใช้น้ำมันงา
ทำไมครับ
เพราะว่า
ผมลองใช้น้ำมันพายไม่ work ผมลองใช้น้ำมันพายไม่ work
อ๋อ
อ่า
อ๋อ แต่ที่ใช้กับภรรยาคือใช้น้ำมันไฮไหมเหรอ
อันนี้ ไม่เดี๋ยวว่าลืมไปว่าแฟนอยู่
เออเนี่ยเรียบร้อยเลย
อืมอร่อย
<laughs>
อืม
มาก
อร่อยมากนี่สมงาม
เสียดายเนาะวันหลังวันหลังนะถ้าพาทีมมาพาอืมจะเอาเด็กๆมากินด้วย
อือหือ โอ้โหอร่อยมากเลยอ่ะ
กินไปหมดแล้ว
ทำให้นึกถึงร้านใดร้านหนึ่ง
เตะหง
เล็กหง
อืม
เขาทำคล้ายๆกันเลยเขาอยากให้ปลาไทยอ่ะมี
มูลค่า
มูลค่ามากขึ้น
บอกเลยว่าประทับใจมาก
เออโหเยี่ยมมากเลยโอ้โหสำหรับร้านนี้นะ
หมึกหอมเกยตื้นพัทยาบอกเลยว่าประทับใจมาก
ประทับใจ ตั้งแต่มายังไม่มีอะไรที่ดอยเลยนี่
confirm เลยว่าที่เขาไม่ได้จ้างไม่ได้โทรมาหาเราให้มาโปรโมทอันนี้คือมาด้วยความตั้งใจอยากจะมาพิสูจน์จริงขอบคุณมากนะ
อืม และ
ครับขอบคุณครับ
ลูกนะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาขอให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไป
ครับขอบคุณมาก
ครับผม
เรื่อยๆรักษามาตรฐานแบบนี้เอาไว้
สุดท้ายอร่อยเด็ดเข็ดดอยวันนี้ร้านนี้ถือว่าเด็ด
เด็ด ผิด
ฮะ
โคตรเด็ด
อ๋อโคตรเด็ดขอบคุณ
อืม
เออ
ครับขอบคุณครับ
น่าเสีย
<laughs>
เอาวันนี้ไปก่อนนะมา
ปิดเทปให้ผมหน่อยดิ
อ่า
เออเออมากันแค่สองคนทีมเทอมเลย
เออไปก่อนฝากนู่นฝากนี่
อ๋อก็วันนี้นะครับผมก็ฝากแต่ว่าบางทีลูกค้ามาต้องใจเย็นๆนะครับ
อืม
อย่ามาตอนหิวหาอะไรรองท้องมาก่อน
อ่า โอเค
ครับ
ก็ฝากด้วยนะคะอร่อยเด็ดเข็ดด๋อยค่
ครับผม
อ่ากดไลค์กดแชร์กด
ะ
subscribe ด้วยนะจ๊ะ
อ่าวันนี้ไปก่อนจ้ะบ๊ายบ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีคร
าย
ครับ
ับ